ยาแคปซูลสมุนไพรตรา เอ็น.ดี เป็นยาแผนโบราณประกอบด้วยสมุนไพรไทยจีนมากกว่า 40 ชนิด เป็นยาอายุวัฒนะมีคุณค่าต่อการบำรุงร่างกาย เช่น เห็ดหลินจือ โสมเกาหลี แปะก๊วย ตังกุยเท้า เกากี้ เง็กเต็ก โต่ตง หวยซัว แบะตง พริกไทยดำ พร้อมธัญพืชและสมุนไพรอื่นๆอีกมากมาย มีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่น ความดัน เบาหวาน อัมพฤกษ์ เส้นยึด เส้นตึง โรคหัวใจ โลหิตจาง มะเร็ง ผลิตด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัย สะอาด ปลอดภัย ผ่านการขึ้นทะเบียนยาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา